สวัสดีจ้า 안녕하세요 จ้า มื้อนี้พบกับช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีจ้า มื้อนี้สิพาชมผักสวนครัวจ้า ปลูกไว้สองเดือนที่แล้ว มาเบิ่งกันจ้า แต่ละต้นใหญ่ขนาดใดแล้ว อ่า เริ่มต้นจากบักเขือจ้านี่ บักเขือเปาะซื้อพันเออซื้อเบี้ยมาจ้า เบี้ยละพันซื้อมาสี่ห้าต้นนี่หกต้นนี่ละหลายต้นอยู่ดอก นี่ อันนี้มะเขือเปาะเจ้าพระยาจ้า ดอกสีม่วง แต่ท่านเด็ดเป็นหน่วยกำลังเป็นดอก แต่ต้นนี้นี่สูงใหญ่กว่าหมู่แม่จ้าซื้อมาพร้อมกันนี่ นี่ อันนี้บ่ใหญ่เด้นี่ ใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่สูงคือต้นนั่น นี่ อีกต้นหนึ่งพูนอีกพุ่มหนึ่ง อยู่นี่อีกสี่ต้น แต่อันนี้ดอกสีขาวแม่จ้า นี่ดอกสีขาวบ่รู้ว่ามันสิเป็นหน่วยแบบใดสีขาว หูแต่สีม่วง นี่ ต้นใหญ่อยู่กำลังสิเป็นดอกกำลังสิเป็นหน่วยเออนี่เด้หน่วยหนึ่งเป็นหน่วยแล้วดอกต้นต้นสีขาว นี่จ้านี่จ้าหน่วยเป็นแบบนี้โอ้หลีอยู่นี่ตัวนี้นี่อ๋อเป็นแบบ เป็นแบบดอกขาวนี่เป็นหน่วยสีเขียวลายๆเนาะโอ้เป็นแบบนี้จ้านี่อ๋อตัวนี้สิได้กินไว้แล้วตัวนี้ นี่ ต่อไปมาเบิงพริกจ้ะพริกเกาหลี ซื้อมาจากตลาดนัดจ้ะปลูกพร้อมกันกับบักเขือนี่แหละนี่พร้อมกินได้แล้วแก่แล้วละแต่ว่าเวลากินหมูย่างก็มาเด็ดไปอยู่เทละซี่หาหน่วย ไปจิ้มกับแจ่วกินแจ่วเกาหลีกินกับหมูย่างเผ็ดเผ็ดคักได้อจ้ะนี่ มันมีแบบเผ็ดก็บ่เผ็ดแต่ว่าซื้อแบบเผ็ดมาจ้ะ
เกาหลีมันได้กันนะ
นี่ นู่น
ร่อย
เสียงเกาหลีมันหยอกหลานได้ล่ะ <laughs> ยายนี่ประจำบอกกับหลานบอกโทรศัพท์กับหลาน นี่จ้านนนี่ก็โดกโดกนี่เนี่ยซื้อมาจากต้นนะหกต้นจ้ะนี่ เกิดทุกต้นงามทุกต้นเลยพี่ ยังรีใบให้มันสูงสูงเกินจ้ะรีใบออก ใบต่ำๆมัน นี่บอกพริกเกาหลี ถ้ารอเบิ่งถ้ามาสิถ่ายอีกรอบนึงแล้วจ้ะว่ามันสีแดงแบบสิจงไว้ให้มันแดงคาต้นเลยวันนี้มาเบิ่งต้นมะเขือเทศเกาอันมะเขือเทศไทยจ้ะมะเขือเทศ ไทยมะเขือเทศพันธุ์สีดา อันนี้บ่ได้กล้าเองจ้ะซื้อมาต้นละพันเบี้ยละพันคือกัน นี่ดกคักมากเลยค่ะ ดกดกคักต้นนี่ นี่หน่วยบักใหญ่เลย เป็นหน่วยหอดหยอดพุ่นนะขึ้นไปขึ้นไปพุ่น อืมเดี๋ยวถ้ารอมาเบิ่งตอนมันสุกอีกเทียนึงนะจ้านี่ อันนี้ดกคักซื้อมาสองต้นอันนี้ต้นน้อย บ่ดกซ้ำต้นนั่นมันบ่สูง แต่ก็ถือว่า ได้กินอยู่ดอก อืมกินบ่ทันพุ่นแหละแต่สุกแล้วนี่ ต่อไป มะเขือเทศเกาหลีจ้า เด็ดเก็บไปกินหลายรอบแล้วจ้านี่ มันสุกแล้ว พี่ ดิบก็มีสุกก็มีจ้ะพี่ นี่ เป็นพุ่มเป็นพวงมะเขือเทศ ของเกาหลีแล้วก็ อันนี้โค่นต้นมันได้จ้ะนี่บัดนี้มาเบิ่งยอดมันพี่ อ๋อสูงคัก ประมาณสองเมตรกว่าสามเมตรมาทันได้สุดได้จ้ะนี่ สุดเงินมือกับบ่แม่นได้พุ่นป๊าดจับหอดบ่ถึงสูงคักสูงแน่ ยังรีใบข้างล่างออกมันบ่มันก็สิ ต้นมันก็สิดันยอดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพุ่น เป็นดอกเป็นหยัง เป็นเครื่องสิเป็นเครือไปพุ่นน่ะ เฮ็ดข้างไปเรื่อยๆจ้ะมันสิสูงส่ำใดล้อเบิ่งอีกเบิ่ง อืม โอเค เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่อีกรอบนึงอีกจักสองสามอาทิตย์เนาะ สิถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้ะ ต่อไป กะเพราจ้านี่ ซื้อทุกอย่างค่ะปีนี้ ซื้อทุกอย่างต้นละพัน อันนี้กะเพราอันใบใหญ่อันนี้กะเพราแดง จักแดงมองใดต้นมันติแดง เด็ดไปผัดกะเพราหมูกรอบหลายรอบแล้วจ้านี่ อันนี้คือใบกะเพราต้นกะเพราจ้ะ บ่อึดกินแล้วบัดนี้บ่ได้ซื้อละยังเด็ดยังโป่งยังแตก โหระพาคือกันจ้านี่ ซื้อมากับต้นละพันแหละ ทุกอย่างซื้อมาเบิดจ้ะปีนี้เพราะว่ากาแล้วมันบ่ขึ้นแหม เม็ด ส่งมาแตะบ้าน หว่านก็บ่ขึ้น ย่านกินบ่ทันเออย่านบ่ทันกินย่านเบิดอันฮอดหนาวก่อนก็เลยต้องซื้อเบี้ยมา นี่บักอึจ้ะบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะมันเกิดเองจักเม็ดมันมาแต่ไส เห็นแต่เกิดขึ้นก็เลยจงไว้เรื่อยจนฮอดพุ่น นี่ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วเด้ เสือละหน่วยมันอยู่สี่หาหมากอยู่ตัวละ สิมันเป็นหน่วยต้องมองขึ้น อยู่ใส่ละฮะพ่อ นี่ล่ะโอ้เป็นแต่ได้กินย้อนอยู่ดอกจ้า อืม ย่านมันสิไต่ไปพุ่นละปล่อยมันสิไต่ไปพุ่นละ จ้าอันนี้ต้นผักอีตูจ้าแมงลักของโปรดไว้กินกับตำบักหุ่งแล้วก็ขนมเส้น กินกับข้าวปุ้น ไว้แกง แกงลาว มันมีสิบสามสิบต้นพุ่นเตแต่นี่ปลูก ไว้พุ่นเป็นแถวเป็นสวนไปเลยพุ่น กำลังงาม ยังเด็ดยังแตกไหม ได้เบี้ยมาเพิ่นวานถิ่มไว้แม่ในเก่าของปีที่แล้วนะประมาณนี้แหละจ้ะซ้ำเนี่ยนี่แหละก็เลยเอามากาไว้เอง บัดนี้ใหญ่กว่าของเจ้าของเพิ่นแล้วตอนนี้ ของเจ้าของเพิ่นยังนั่น ได้ซ้ำนี่อยู่เลยเบี้ยมันน่ะ คาคืบนี่ มันสะระแหน่จ้า โอ้ยยังเด็ดยังโป่งอันนี้ตายบ่เป็นขึ้นสู้ปีหม่องเก่าอยู่นี่ละจ้านี่ ทั้งลกทิ้งกับพองมันแพร่คัก อันนี้ขึ้นช่าย อันนี้ขึ้นช่าย เออ อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายไทย กล้าเองปลูกเองจ้านี่จักสีเฮ็ดหยังกินบัดนี้บ่มีแนวสีเฮ็ดกินใส่ยำกับสุกี้ตัวขึ้นช่ายเนาะ ว่าจักสิกินหยัง จักสิเฮ็ดหยังกิน อันนี้ก็กวางตุ้งกะ ขึ้นดอกไปละแป๊บเดียวเกิดง่าย ไปง่ายไปไว เกิดง่ายเถาไว้นี่ กวางตุ้งนี่ล่ะกินกับบ่ทัน นี่จ้า ใบบัวบกซื้อมากอละสองพันวอน เออ ซื้อมาปลูกจ้าใบบัวบก กำลังแพกำลังแพ นี่ ซื้อมากอละสองพัน พอได้เด็ดกิน กับปนกระลาบกับตำหมกฮุงเดี๋ยวให้มันแพก่อนเดี๋ยวน่าจะอยากเด็ด จักหน่อยก่อน นี่ผักบุ้ง โอ้เกิดง่ายดอกผักบุ้ง อันนี้กวางตุ้งแปะไว้จักสิเป็นจังใด เด็ดไปแล้วรอบนึงค่ะมันแตกยอดอืม กำลังแตกยังเด็ดยังแตกว่าซั่นเขาว่า อันนั้นใบงาเกาหลีจ้านั้น ปลูกไว้พอได้กินกับหมูย่างพอได้ใส่ต้มดูกหมู อันนี้ พริกกะเหรี่ยงไทยซื้อมาคือกันจ้าต้นละพันโอ้ยอย่าวางสันสีเถอะปีนี้ซื้อสู้ยางค่ะ ซื้อคักซื้อแน่ย่านมันกินบ่ทันเนาะหญ้ากะไร ลูกหญ้าทิ่ม จ้า เฮ้ อันนี้จ้ามะระเขียวใหญ่มะระขาว มะระขาวซื้อมาต้นละสองพันสองต้นปลูกร่วมกันจุ่มกันให้มันไต่ขึ้นไปพี่จ้า หมองเก้าข้างเก้าบกบวบ นี่ออกดอกแล้วเด้ เป็นดอกแล้วเด็กกินหน่วยอยู่ดอกจ้าจักสิ ตอนใด เป็นดอกแล้ว สองต้นพอได้ใส่ ก๋วยเตี๋ยวต้มจืดมะระ อืมเตี๋ยวไก่มะระ มะระขาวจ้าบ่แม่นมะระขี้นกเด้ มาเบิ่งผักแพรวต่อจ้า เออนี่ ใบบัวบกผักนอกนี่ ตอนแรกปลูกใส่นี่มันบ่ย้ายไปพุ่นเพราะมันแพนี่ นี่ กอละสองพันพุ่นเด้ตอนซื้อมาก็แพงอยู่เด้นี่ กะว่าให้มันแพท่านได้กล้ากิน ดอกดาวเรือง ซื้อเม็ดอัน ผักกะแยงมาเมื่อวานเป็นดอกดาวเรืองอย่าวางสันซีเราอีหลีเด้อจ้าเนี่ยซื้อมาเม็ดผักกะแยงสองละร้อยเมื่อวานขึ้นเป็นดอกดาวเรืองลกทิมเบิดเหลือจงไว้เบิ่งตั้งหน้าสองต้นสามต้น นี่จ้าผักแพรว สัวไก่กินกับลาบ อันนี้บ่ได้ซื้อเบี้ยมาเด้อจ้านี่ ซื้อเป็นกำมากินซื้อเขามากินแล้วก็เอาก้านเสียบลงดินหดน้ำซุมือเออนี่จังที่เห็นจ้าขึ้นง่ายคักจ้านี่ มันเกิดเองเสียบ เอาก้านมันมาเสียบกินแล้วนะ คือออกหากเลย อันนี้ก็บ่ตายเด้อจ้าข้ามหนาวไปอีกเด้ปีหน้าหดน้ำมันก็สิเกิดขึ้นอีกลองเบิ่งเขาว่าสละ บ่ตายอันนี้ขึ้นช่ายไทย ขึ้นช่ายไทยแปะไว้ทั่วแล้วจ้านี่จักสิไปปลูกหม่องใดพื้นที่มันหน่อย อันนี้หอมเปกัน ซื้อมากินน่ะล่ะแล้วก็เอาหากมันมาเสียบกระติดนี่อืม อันนี้ผักกวางตุ้งจ้ะพ่อน้องสุดยอดเพิ่นหว่าน หว่านถิ่มซื้อเม็ดมันหลายค่ะ เม็ดของปีที่แล้วได้นี่เม็ดเก่าก็เลยหว่านใส่อันนี้ถังนี่ไว้เบิ่งมัน ไว้ทะลกกินก็ตำบักหุ่งจ้ะ อืม โอ้ ต้นขิงติแหน่ วันอันนี้อันนี้ต้นขิงกำลังขึ้น เออ ต้นขิงกำลังขึ้นเดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่มันขึ้นแล้ว เดี๋ยว นี่หอมเปรย์พี่น้อง ซื้อเขามาคือกันอีกล่ะนี่นี่ นี่เบิ่งมันสิใหญ่บ่อีกจักสองสามอาทิตย์ ค่อยมาเบิ่งใหม่จ้าหอมเปรย์ ปลูก อันนี้หดน้ำเลยจ้ะนี่มันจะเลิกงานมาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง หอมเปรย์ เอออันนี้ใหญ่แน่นี่ อืม ต่อไปเบิ่งต้นขิงจ้า ปลูกไว้ก่อนมาหัน นี่ ไว้กินกระตำบกหุ่งโอ้ยแซ่บคักเด้อผู้ใดบ่มักทางนี้มักเด้อจ้านี่กินข้าวกันกระตำบกหุ่งค่ะคัก แซ่บหลาย ใบขิง ปลูกพอได้กินใบ อันนี้ปลูกกินใบได้นี่ อืม นี่ ที่เด็ด หอมป้อม ขาดบ่ได้ใส่หยังกะแซ่บ หอมป้อมนี่แหละจ้านี่ ต้นอัวต้นอวบมากเลย
บักซีน่ะอายุหลายแล้ว
อืม ผักชี
บักซีอายุหลายแล้ว
อันนี้มาเบิ่งอันนี้บัดนี้ นี่ผักชีลาวด้วยจ้านี่ กินบ่ทัน จงไว้เอาพันธุ์ละบัดนี้ มันแก่คักแล้ว
อายุหลาย
อืม จงไว้เอาอันเม็ดมันละบัดนี้บ่กินแล้วมันมันแข็งยังแก่มันหยาบตัวจ้ะ แต่หังหอมเด้ แต่สิจงเอาไว้เอาพันธุ์จ้ะนี่ นี่จ้า โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้าเดี๋ยวอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์หรืออาจจะเป็นเดือนจ้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าเอ่อ ผลผลิตต่างๆนี่มันสิคืบหน้าไปจั่งใดแน่เออจ้ะ นี่มะเขือเทศพุ่นนะสูงคักมะเขือเทศเกาหลี อันนี้มะเขือเทศไทยนี่ ต้นบ่ได้สูงส่ำของเกาหลีดอก จ้าเดี๋ยวรอมาเบิ่งอีก เด้อจ้าว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ช่องพ่อน้องสุดยอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า